ထိုင်လေဒီကျိုင်းတုံမျိုးကိုဆောက်ရောက်ကြတယ်အားသူစဲတဲ့အိမ်မက်တွေပဲစက်တိုင်းမက်တယ် อยู่ให้ห่างจากเชอร์รี่อยู่ให้ห่างจากเชอร์รี่พูดมาได้ไงอะ่ะตลกแต่ตอนนี้เราไม่ได้เมาแนละ้วแล้วก็มีสติอยู่ด้วยเราจะพวดเธออีกครั้ง,งนะมะทำได้ก่อน and my body